สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเกม Last Day on Earth อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจสังเวียนกันนะครับผมอาจจะมากำจัดซอมบี้บอสซอมบี้นะครับสัก10ตัวนะครับผมแล้วก็เหลือไว้อีก5ตัวไว้คลิปต่อไปนะครับกลัวมันจะนานเกินไปนะครับเพราะว่าบอสซอมบี้มันน่าจะกำจัดยากนะครับแต่เราจะใช้วิธีของมันนะครับก็คือหาจุดอ่อนของมันนะครับก็คือใช้ปืนกับเกราะที่เป็นจุดอ่อนของมันนะครับและเพิ่มประสิทธิภาพของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับตัวอื่นนะครับก็ต้องรอเวลาประมาณวันที่7วันที่10และวันที่11นะครับผมก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผมอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับก็น่าจะได้ทำกันแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูที่ภารกิจกันก่อนนะครับผมภารกิจของซอมบี้น้ำแข็งตัวแรกนะครับผมอยู่ที่เลเวล3นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเอาปืน VSS นะครับผมที่ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับเข้าไปลุยมันก่อนนะครับผมนี่เข้าไปลุยมันก่อนนะครับเลเวล3นะครับผมยังไม่เคยลองนะครับผมมีตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับ3นะครับผมยังไม่เคยลองนะครับผมมีตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับผม มีไอ้พวกลูกสมุนนะครับเป็นไอ้ตัวพยาธินะครับผมพยาธิระเบิดนะไม่รู้ว่ามันระเบิดแล้วเราจะตายหรือเปล่านะแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยโดนอ่ะในที่อื่นนะครับแล้วมันก็ตาย มันไอ้ตัวนี้น่าจะได้รับพิษเฉยๆมั้งแต่ว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับไม่เข้าไปลุยกับมันดีกว่าพยายามหลบจากวงได้ก็หลบนะครับผมพยายามอย่าเข้าไปเพราะว่าเราก็ไม่อยากเสียเลือดเยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิ่งเสียเลือดเราก็ยิ่งใช้กล่องยามากนะครับผมโอเคเดี๋ยวกำจัดมันก่อนนะครับแสดงว่าเราพยายาม วิ่งใกล้เลือดไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเหยียบเลือดและเลือดตัวเองลดอ่ะ โอเคอุ้ยอาวุธชำรุดแล้วอ่ะเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอุ้ยมันโถมเข้ามาว่ะเดี๋ยวอุ้ยใจเย็นใจเย็น เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห มันอ้วกกว้างมากเลยนะครับตัวนี้ โอเครอบนี้เลเวล4เลเวล3นะครับ เลเวล3เลเวล4น่าจะเป็นเลเวล3นะครับเพราะว่าเรากำจัดไปแค่2ตัวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะกำจัดพวกนี้ให้หมดก่อนใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเอ้ยถอยก่อนเอ้ยเรียบร้อยอ๋อนี่ไงเราเหยียบเราก็โดนนี่หว่า นึกว่าเราเหยียบแล้วเราไม่โดน หรือว่าเราโดนพิษไอ้สีชมพูก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกำจัดอีกที่เหลือนะครับให้ถึงเลเวล5นั่นเองนะครับผม โอเคน่าจะตันที่เลเวล5นะครับ เดี๋ยว รอก่อนรอก่อน โอเคมาที่เลเวล4กันต่อนะครับผมนี่ กดเพิ่มยานะครับเพิ่มอะไรให้เต็มเรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเคกดไปยังการต่อสู้ครับผม โอเคไปเริ่มกันเลยครับผม มาเข้ามารู้ตอนนี้มันมี 1,600 แล้วอ่ะเลือดมันเพิ่มประมาณ100นะครับแล้วก็ยิงยากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามัน26เองอ่ะตอนแรกมันก็26เท่ากันนี่หว่า น่าจะเป็นซอมบี้ระดับล่างๆหรือเปล่าเป็นบอสตัวแรกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม โอเคน่าจะหินอยู่แต่ว่ามันยิงได้26หรืออาจจะเป็นเพราะปืนที่เราใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนจุดอ่อนของซอมบี้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวนะ VS ผมหมดว่ะสงสัยต้องเอา AK มาละ อุ๊ยยิงพลาด อุ้ยไอตัวนี้เฮ้ยอุ้ยเกือบอยู่ในวงมันเนี่ย โอ้กลัวมันระเบิดแล้วมันเราตายในครั้งเดียวเดี๋ยวเพราะว่าผมไม่ได้เอาไอ้ตัวนั้นมาด้วยนะครับ ผมใช้ไอ้ตัวนั้นหมดไปแล้วอ่ะไอ้ตัวที่ว่า ชีวิตที่2อ่ะเป็นยาฉีดชีวิตอ่ะ โอเคเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว600ละ600ละ โอเคอุ้ย มันน่าจะโผล่มาอีกตัวหนึ่งนะมันน่าจะโผล่มาอีกนะครับผมไอ้พวกนี้ไงว่าเลยเชียไอ้พวก พยาธิเนี่ย เดี๋ยวนะกำจัดไอ้พวกนี้ก่อนไอ้พวกนี้มัน เกะกะนะครับ อุ้ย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 โหลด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 เร็วถอยถอยถอยเอ้ยเอ้ยพยายามไม่เสียกระสุนมากนะครับ โอเค ยิงไปทีละนัดก็พอนะครับเพราะว่าถ้าเรายิงนัดเดียวมันน่าจะระเบิดใช่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวยิงก่อนเอ้ยเรียบร้อยอาวุธชำรุดพังไปแล้วนะครับผม โอเคสงสัยเราจะต้องใช้ AK นะครับเป็นอาวุธสุดท้ายนะครับผมในการกำจัดซอมบี้นั่นเองนะครับผม โอเคยืนมาก่อน วางไว้ ตรงนี้ โอเควางไว้ เดี๋ยวโอเคมาดูสิ เลเวล5เมื่อกี้ผมเลเวล5ไปยัง แล้วผมจัดไปแล้ว หรือเปล่า มาต่อที่เลเวล2อ๋อแสดงว่านี่ว่า เดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยวไว้รอรอบหน้าก็แล้วกันเพราะว่ามันถึงเลเวล5เดี๋ยวกำจัดเลเวล5ทั้งหมดเลยนะครับผมใน รอบสุดท้ายนะครับแต่ตอนนี้ขอกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อนให้ถึงเลเวล4ก่อนนะครับเลเวล5ค่อยไปเก็บในคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเรียบร้อยมาดิมาดิ มาดิ มาดิเจ๊อ้วนมาดิ ยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยฮะพลาดเป้าเยอะจัง โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน โอ้ยเอาดิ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 เข้ามาดิเอ้ยถอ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 ย เกือบโดนแล้วมั้ยนะ เอาสิโอ้โหแสดงว่ามันร้องกว้างมากเลยนะครับยิ่งที่มันเป็นสังเวียนแคบๆอยู่ด้วยสิ โอเค นี่เอาสิเหลือ300เอาดิเอาดิเหลือ200ละเอาดิ เข้ามาเข้ามาเยอะอ้วนเอามานี่เอ้ยพวกนี้ลุมว่ะลุมว่ะ ลุมเหรอลุมเหรอเหลือปืนนัดเดียวสู้ตายไหมเอาดิ อู้ถอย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 ตั้งหลักก่อนโอเคเรียบร้อยนะเติมปืนไปเติมอีกนะครับผม ตายไหมอุ้ยอุ้ย เอาเหยียบเลือดก็ไม่ได้นี่หว่าลืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาอีกเป็นเลเวล4นะครับผม โอเค เลเวล4เดี๋ยวนะ เราต้องเพิ่มของก่อนนะครับ เมื่อกี้อยู่ไหนAK เอามาสัก3กระบอกเลยนะครับผม เป็น AK ที่เก็บหอมรอมริบมานะครับ โอเคยุคนี้เราต้องใช้ AK นะครับ อัดให้เต็มที่แต่ว่ามันไม่ใช่สีม่วงว่ะ มันเป็นสีอันนี้หมดเลย น่าจะดีหรอก โอเคนี่โอ้ย1,400 1,400นี่ไง นี่ไงโอ้เข้ามาใกล้แล้ววะเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคโอเค มา เข้ามาต่อเข้ามาต่อเข้ามาเข้ามาเข้ามาอุ้ยอาวุธพังไปแล้ว อาวุธพังไปแล้วโหร่างไว้แล้วโหร่างไว้แล้วเดี๋ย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 วตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีก เฮ้ยถอยไม่ทัน มันร้องใกล้เกินไปดีพวกนั้นยังไม่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันตรายนะครับแบบนี้ โอ้โห ไม่มียาแก้วิงเวียนเลยไงมาพวกยาดมอะไรเงี้ย มาสิมาสิเอาดิ เอาดิเล็กนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยมันพ่นพิษได้ด้วยเอาอะไรวะเมื่อกี้รอบแรกยังไม่พ่นเลยโอ้โหมันพ่นพิษได้ด้วยนะครับเดี๋ยวหลบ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 จากพิษมาก่อนเอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม โอเคมารอบที่4ต่อนะครับ โอเคมารอบที่4ต่อรอบสุดท้ายรอบที่5จะเก็บไว้สุดท้ายเลยนะครับผมไว้พร้อมกันกับไอ้บอสตัวกลางนะครับผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะเพราะว่ามันดูจากสภาพขนาดเลเวล3แล้วยังโหดเลยนะครับผม โอเค 1,600โหดมากนะครับผมถ้าไม่ใช้ปืนจุดอ่อนของมันเนี่ยท่าทางจะยากนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีก็ถือว่าหินสุดๆเลยนะครับผม โอ้ขนาดผมแต่งปืนมาแล้วนะเนี่ยระดับสีม่วงเลยนะครับผมยังยิงมันได้แค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ เนี่ยยังลดได้แค่10 11 12เองนะครับผม ถือว่าน้อยนะครับถือว่าโหดเหมือนกันนะครับผม โอเค มาสิมีการเพิ่มเลือดด้วยเหรอเมื่อกี้นี่เห็นเป็นเพิ่มเป็นเลข2อ่ะ ลองอีกแล้ว ลองแล้วเอาสิเอาสิโอ้ยอุ้ย ไม่ได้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 เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ย โอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยชุดพังไปแล้ว ชุดพังไปแล้วโอ้ยเอาไงดีวะเรา โอ้เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ต้องพยายามสลัดไอ้พวกตัวเล็กให้หลุดนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเวลาเราไม่มีชุดแล้วนะครับผม พอยายเจ๊อ้วนนี่ร้องนะครับผมเราอาจจะตายได้ในทีเดียวเลยนะครับ ไม่มีชุดเกราะก็อันตรายเหมือนกันนะครับไม่มีชุดเกราะก็อันตรายเหมือนกันนะครับผม โอเค มาสิเอาปืนเต็มก่อนโอ๊ย เฮ้ยอยู่เกือบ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  มาเข้ามา เข้ามา เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยรถที22เลยเหรอ รถที22เลยเหรอ โอ้พร้อมใจกันฟันเนี่ยไม่พร้อมใจกันตีเนี่ยเราน่าจะตายเลยนะครับเฮ้ยเหลือ600แล้วว่ะเหลือ600แล้วว่ะเดี๋ยววิ่งอ้อมไปก่อนวิ่งอ้อมไปก่อนโอเคเข้ามาเข้ามา โอ้ยโอ้ย ดีไม่มีพวกนั้นนะครับผม โอ้ย39 39ลดเยอะนะเจ๊ เข้ามาดิเหลือ200 200เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเฮ้ยพวกนี้โอ้โหมันรอหน่อยไม่ได้เลยโอ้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 ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอื้อ โอเคผมก็ได้ไปเปลี่ยนชุดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาเอาของที่เหลือที่เราตายก่อนหน้านี้นะครับต้องเก็บของให้หมดนะเวลาถ้าเราตายอีกครั้งของตัวเดิมมันจะหายนะครับผมก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมากำจัดไอ้ตัวนี้เลเวล4กันนะครับผมลูซิลักนะครับผมอาจจะกำจัดให้มันตายเลยนะครับผมแล้วก็ ให้ถึงเลเวล5นะครับผม จากนั้นก็จะไปกำจัดไอ้ตัวยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเค มาขออีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน อุ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามารอบนี้ต้องได้นะครับผมรอบนี้ต้องได้เอามาดิเอาดิ เอาดิวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเอาดิตอนนี้ปืนผมเต็มแม็กเลยนะครับก็คือ ระดับสีม่วงหมดเลยนะครับ ตอนนี้ไปแต่งปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อัดเต็มที่นะครับผม ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมจากไอ้ตัวที่แต่งปืนไม่เต็มกับแต่งที่เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วก็จะได้แค่11เองนะครับแต่โอกาสพลาดเป้าก็จะมีน้อยนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวที่แต่งไม่เต็มโอกาสพลาดเป้าก็จะมีเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ damage ก็จะน้อยนิดนึงนะครับจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมต่างกันแค่ความพลาดเป้านะครับผมมันขึ้นอยู่กับการแต่งปืนนั่นเองนะครับโอเคมา โอเคเรียบร้อยนะครับผมเลเวล4ผ่านเรียบร้อยเหลือแค่เลเวล5นะครับผมก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมากำจัดเฟอร์ลองเจสซี่นะครับผม ฟีลองนะครับผมฟีลอนเจสซี่นะครับผมน่าจะเป็นไอตัววิ่งไวหรือเปล่าหรือไอตัวยักษ์ก็เปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมากำจัดไอ้ตัวนี้กันนะครับผม แล้วก็รวมไอ้เลเวล5อีก2ตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่เลเวลเราก่อนนะครับผม ส่วนสังเวียนนะครับผมสังเวียนเหลือเวลาอีก4วัน12ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเก็บของกันก่อนนะครับผมโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมต้องไปเอาปืนใช่ไหมปืนเยซิสนะครับผมได้จากกล่องในห้องทดลองนะครับผม ตัวนี้เป็นปืนคล้ายๆกับเป็นปืนรัวนะครับผม เป็นปืนรัวที่เราจะได้จากกล่องนะครับผมแต่ต้องเอาบัตรมาเปิดนะผมจำได้ว่าผมมีบัตรนะครับผมมีบัตรก่อนหน้านี้ผมไปลุยที่ห้องทดลองมานะครับก็ได้เก็บบัตรมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปลุยส่วนเสื้อเกราะนี้นะครับผมก็น่าจะได้จากบังเกอร์ B นะครับแล้วก็บังเกอร์ A แล้วก็บังเกอร์ A นะครับลองไปสุ่มๆหาดูแต่ผมมีในคลังอยู่นะครับผมโอเค